หลอดไฟพี่น้องเอ้ยแสงสีสวยงามอลังการมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม อะไรจะสวยงามขนาดนี้พี่น้องครับผม เห็นบ่ โอ้ บาร์ปีเตอร์มา อัปเดตตอนกลางคืนนะครับผม สบายดี สวัสดีครับบาร์ปีเตอร์อยู่ที่สนามกีฬานะครับผม สนามกีฬาแห่งชาตินะครับผมบาร์ปีเตอร์จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเด้อครับผม ที่เป็นตึกธนาคาร MBK นะครับผม ธนาคาร นานาชาตินะครับ เห็นว่าพี่น้องเต็มไปด้วยครับ โอ้ บาร์ปีเตอร์ถ่ายสกายวอล์กนะครับผมสกายวอล์ก MBK แล้วก็สกายวอล์ก เห็นบ่พี่น้อง พากันย่างชมบรรยากาศนี้นะครับผม โอ้โห อะไรสวยงามขนาดนี้นะครับผม เห็นบ่พี่น้องพากันถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ ว้าว อะไรจะสวยงามขนาดนี้นะครับผม พี่น้องครับสกายวอล์ก ตอนกลางคืนโอ้โหพี่น้องคนเต็มเลยนะครับ พากันถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม บาร์ปีเตอร์มาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชม อยู่ทางบ้านนะครับทุกคน มาเบิ่งนะครับผม มันจะเป็นรางรถไฟคู่นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ อะไรสวยนี่เห็นบ่พี่น้องสกายวอล์กเอ็ม ไป นี่พากันนั่งเล่นชม วิวนะครับ เล่นแบบชิวๆพี่น้องครับผม ไปเดี๋ยวบาร์ปีเตอร์ถ่ายให้พี่ให้น้องรับชม สกายวอล์ก MBK นะครับ สายสีเหลือง โอ้โห จุด เด่นอันนี้แหละพี่น้องเที่ยวนะครับ หลังมาเรื่อยๆนะครับผม ข้างล่างจะมีรถวิ่งนะครับผม ทำเป็นวงกลมมีหลอดไฟแสงสีนะครับสวยงามมากๆครับ เห็นบ่พี่น้อง อะไรจะสวยงามขนาดนี้นะครับผม โอ้โห จุดนี้นะครับท่านผู้ชม ฝั่งโน้นก็จะเป็น ตึกสแครสนะครับผมนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ สัญลักษณ์ของโอ้ย งามจริงๆครับผม นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้โหนี่เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ อันนี้ MBK Center นะครับผมว้า หลอดไฟพี่น้องเอ้ยแสงสีสวยงามอลังการมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม อะไรจะสวยงามขนาดนี้พี่น้องครับผม เห็นบ่ โอ้ บาร์ปีเตอร์มา อัปเดตตอนกลางคืนนะครับผม จอ LED ติดกับถนนเลยนะครับนะ ตรงข้ามสกายวอล์กนะครับผมนี่เห็นบ่ห้าง MBK Center นะครับผม โอ้ สวยงามจริงๆครับผม เห็นบ่พี่น้องครับผม พากันถ่ายรูปยกใหญ่เลยครับผมเห็นบ่ครับ เดี๋ยวบาร์ปีเตอร์จะเดินชมบรรยากาศรอบๆบนสกายวอล์ก สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ ใครๆก็อยากมาเที่ยวมาชมเดินเล่นชิลๆนะครับก็ เห็นไหมพี่น้องครับผม เป็นสกายวอล์กนะครับผมว้าว เบงกรุงเทพนะครับผมแบงคอกนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องพากันถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยครับผม นี่นะครับผมว้าว พากันถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยพี่น้องครับผมเห็นบ่พี่น้องครับ ท่านผู้ชมอะไรจะ สวยงามขนาดนี้นะครับผม เห็นบ่พี่น้องครับ นี่ เห็นไหมพี่น้อง ทุกคนเบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาพี่น้อง ถนนเมืองไทยตอนกลางคืนนะครับผม ว้าว โอ้โห ถนนเมืองไทยเป็นวงกลมนี่เนาะ ปีเตอร์จะเดินขึ้นไปข้างบนครับผม โซนนี้จะไปขายขนมเนาะ ของกินของดื่มนะครับ เยอะมากเลยครับผม เวลาซื้อตั๋วก็มากดเหรียญก็มีเด้อครับผม ไป เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์มาถ่าย